ค่ะ
ก็วันนี้ครับงานแถลงข่าวนะครับเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องแผลเก่านะครับที่จะเข้าโรงฉายในวันที่ 12 สิงหาคมนี้นะครับก็ได้มีโชว์เล็กๆน้อยๆนะครับแสดงขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวไทยเต้นกับลำเขียวให้ทุกคนได้ชมกันแล้วก็ได้ชมตัวอย่างหนังเป็นครั้งแรกครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นมากครับแต่ว่าดีใจที่เราทำงานกันออกมาแล้วมันออกมาเป็นรูปธรรมแล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ชมกันเร็วๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับ
<laughs> ค่ะใช่ค่ะก็
ประสบการณ์ครึ่งปีที่ผ่านมากับกองนี้เป็นยังไงบ้าง
ให้ประสบการณ์เกี่ยวกับด้านการทำงานนะคะแน่นอนค่ะเรื่องของการแสดงต่างๆแต่ว่าที่ได้มาด้วยหนูว่าได้อาจารย์มาคนหนึ่งเลยค่ะก็คือหม่อมค่ะแล้วก็ได้ทั้งนักแสดงทุกคนนะคะได้เหมือนได้ พี่ได้น้องได้เพื่อนได้ แม่ด้วยนะ <laughs> ในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าเราทำงานกันค่อนข้างนานแล้วก็ทำงานในที่ที่แบบ มันต้องช่วยเหลือกันนะคะมันก็เลยแบบสนิทกันค่อนข้างเร็วค่ะ
งานปั้นค่ะ
ครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้เพราะว่าเป็นหนังที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของหนังไทยนะครับแผลเก่าแล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงเก่งๆหลายคนนะครับกับพี่นกสินใจนะครับน้องใหม่นิวนะครับแล้วก็น้องๆเดอะสตาร์อีกหลายๆคนนะครับผมดูเหมือนหนังเรื่องนี้จะเป็นหนัง exact <laughs> แต่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากให้คนไทยดูครับเพราะว่าเป็นภาพยนตร์ที่แน่นอนว่าเป็นบทประพันธ์ที่อมตะแล้วก็สอนอะไรหลายๆอย่างทั้งเรื่องของ เหตุบ้านการเมืองนะครับเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีที่สวยงามของเราแล้วก็เรื่องของสังคมไทยสมัยก่อนที่ผมคิดว่ามันมีหลายสิ่งที่มันสวยงามแล้วก็รวมถึงเรื่องประชาธิปไตยด้วยเราควรจะทำความเข้าใจกับคำนี้กันใหม่แล้วนะครับในยุคนี้นะครับในยุคของการเปลี่ยนแปลง
ตั้มนะคะเห็นว่าเป็นตัวป่วนในเรื่อง
ครับผมก็บางทีมันมีเรื่องราวความรักบางทีมันจะมีเศร้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีตัวละครตัวนี้ครับที่เป็นตัวละครที่ขาดขาดเกินเกินนะครับเป็นคนรั่วๆอยู่ในนั้นนะครับซึ่งเป็นคนที่ เรียกว่าจิกกัดน้องนะครับผมแล้วก็คอยสร้างสีสันให้เห็นชีวิตมนุษย์จริงๆว่าจริงๆแล้วก็มีคนแบบนี้อยู่ในสังคมอยู่เหมือนกันด้วยนะครับผมอาจจะบ้าบอไปหน่อยก็ให้อภัยกันด้วยนะครับผม ครับ
อืม
แต่ละคนคาดหวังยังไงบ้างดีกว่ากับเรื่องนี้ หลายๆก็เป็นหนังที่หลายๆคนรอคอยเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับใหม่นะคะตอนนี้มันถึงมันมาในจุดที่ หนูเห็นแล้วค่ะผลงานออกมาแล้วก็ภูมิใจแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ผลออกมาเป็นยังไงหนู โอเคมากแล้วค่ะเพราะว่าหนู happy กับงานนี้มาก ก็อยากจะเชิญทุกคนไปดูกันค่ะมาตัดสินกันในโรงแล้วก็เรื่องนี้นะคะดูได้ตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เลยค่ะรับรองว่า คุณได้สอนลูกๆในเรื่องของแผลเก่าด้วยแล้วก็ส่วนแม่ๆก็จะกลับมารื้อฟื้นความหลังที่เคยได้ดูเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ยังไงก็ขอฝากแผลเก่าเวอร์ชันนี้ด้วยค่ะ
หนังเรื่องแรกของน้องใหม่ก็ กี่ร้อยกี่อะไรเรื่องนี้แอบหวังอย่างนั้นด้วยไหมคะว่าจะได้
ก็ที่บอกเลยค่ะว่า 2,000 ล้านเรื่องนี้
โอ้โห
โอ้ยล้อเล่น คือเรามันคนละแนวเราวัดกันไม่ได้เราเปรียบเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วค่ะเรื่องของ target ของคนดูกลุ่มคนดูมันต่างกัน เรื่องนี้คงจะเป็นแนวแบบ คนที่ชอบดราม่าคนที่ชอบหนังเกี่ยวกับโรแมนติกความรักเรื่องนี้ตอบโจทย์จริงๆค่ะ
คนมองว่าบทอันนี้อมตะในส่วนตัวเราเองคิดว่ามันอมตะในเรื่องของมันคือความรักหรือว่าการสังคม
มันเป็นความรักที่หายากเนาะพี่นิวสมัยนี้ที่จะแบบ
ใช่ครับ ในสมัยนี้ที่เป็นความรักอมตะแบบนี้ก็หายากรวมถึงที่อมตะอีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวไทยที่มีมาช้านานแล้วก็หลายๆคนตอนนี้ก็อาจจะลืมเลือนไปเราจะได้เห็นในหนังภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็คนรุ่นใหม่จะได้เรียนรู้ว่าบรรพบุรุษของเรามีชีวิตการเป็นอยู่ยังไงวิถีชีวิตของคนไทยสมัยก่อนเป็นยังไงครับ
คิดว่าในเวอร์ชันของเราแตกต่างจาก
จะแตกต่าง แน่นอนจะมีการปรับให้มันเข้ายุคเข้าสมัยมากขึ้นค่ะ แล้วก็นักแสดงด้วยค่ะ ชื่อใหม่ ไม่เกี่ยวเอ้ยไม่เกี่ยว
ทั้งใหม่ทั้งนิวเลยนะ
<laughs> ก็คือทั้งใหม่ทั้งนิวค่ะ
ทั้งใหม่ทั้งนิว
ก็จะเป็น รุ่นใหม่ๆเหมาะหนูว่าหนังเรื่องนี้มันเหมือนเป็นวัยรุ่นนะหนังวัยรุ่นพีเรียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ เรื่องของ part เก่าเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงหมดบ้างค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันว่าเรียมไม่ได้เข้าบางกอกอย่างเดียวเรียมไปเมืองนอกนะคะ เรื่องนี้ <laughs> ค่ะ
ครับนอกจากดราม่านอกจาก เขาเรียกอะไรที่ทุกคนรอคอยดราม่าโรแมนติกอะไรเงี้ยก็ยังมีแทรกเล็กๆอย่างที่ตั้มบอกมี comedy เพื่อให้ทุกคนได้คลายอารมณ์เครียดๆกันบ้างก็มีให้ยิ้มได้เหมือนกันครับเรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่ผมว่าน่าจะครบรสแล้วก็เป็นภาพยนตร์ไทยจริงๆที่มีหลากหลายรสชาติให้ทุกคนได้เสพกันครับ
ใช่ตลกด้วยใช่ อืม อืม
แล้วพอมันเป็นพีเรียดอย่างเงี้ยค่ะกลัวไหมคะว่าแบบวัยรุ่นจะไม่มาดูแบบอุ้ย
โอ้จริงๆอยากจะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเด็กๆควรจะมาดูครับเพราะว่ามันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีไทยที่เขาสอนให้เด็กๆรู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยหญิงกับชายเนี่ยหนุ่มสาวเขาจีบกันยังไง
ครับ
จริงๆนะเพราะว่าเพลงอย่างเพลงเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ยครับมันเป็นการเกี่ยวพาราสีกันระหว่างหนุ่มสาวที่อยู่ต่างจังหวัดและมันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่สวยงามคือได้ทำงานด้วยได้เจอคนที่เราชอบด้วยได้ร้องเพลงด้วยได้ทำบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ใช
คือควร่จะกลับมาหาขนบธรรมเนียมของเราบ้างนะครับแล้วก็เห็นคุณค่าของมันนะครับ
เรียกว่าวัยรุ่นรุ่นใหม่เนี่ยต้องไปดูวัยรุ่นรุ่นเก่าด้วยก่อนที่คุณจะเข้าผับเข้าวาเข้าเธคเนี่ยเขาลำหน้าวัดกันมาก่อนครับผม
อืมถูก ใช่ ถูกครับ
ครับ
ถูก
ต้องไปดูตั้งแต่ต้นฉบับจริง ๆ ว่ามันและเซิร์งกันแบบโยกหลุดมาคุณเลยครับผม
ฮะ ครับ
ครับผมเห็นแล้วนะครับว่ามี comedy แทรกจริงๆนะครับเห็นแล้วว่ามี comedy แทรกจริงๆครับเรื่องนี้ครับ
<laughs> โอเคค่ะ เล่าตอนจบเลยไหมคะ
โอ้โห
อ๋อยังเหรอคะ อ๋อ ไม่เอา
ครับผม
ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ 12 สิงหานะคะ วันแม่นะคะ ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ มาดูแผลเก่ากันค่ะ รับรองว่าทุกคนจะยิ้มทั้งน้ำตา แล้วก็มีความสุขเดินออกจากโรงทั้งรอยยิ้มแน่นอนค่ะ ขอฝากด้วย
เติมอิ่มในความรัก อืม
ครับผม